ครับขอกราบเรียนเชิญครับทุกผู้ทุกคนนั่นแหละนะครับที่มาเที่ยวการเที่ยวงานนะครับมื้อนี้สอยดาวเป็นมือที่สองครับยังอีกมือมืออื่นก็สิมีคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ครับวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมนี้ก็คือเพื่อหาเงินหางบประมาณตั้งสำนักงาน
สู้เด
ของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับมีแต่ชมรมมีแต่ชื่อ
ไอ้ขอเป็นแรงใจ
สถานที่ทำการทำงานก็ยังบ่ทันได้มี
ให้ ส่งความห่วงใย
ก็เลยมีมติในที่ประชุมของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเราว่าจัดตั้งสถานที่
จากใจ คนเคยร่วมฝัน
จัดตั้งสำนักงานของชมรมขึ้นจาก
หัวน้องหัก
แห่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนไปติดต่องานราชการต่างๆ
สองเฮาจึงแยกกันยาก หมดสิทธิ์ได้เดินเคียงข้าง
ในอำเภอทุ่งฝนเฮานะครับในที่ว่าการอำเภอทุ่งฝนเฮา
ตอนนี้สมาชิก
นะครับก็เลย
ผู้เข้าประกวดนะฮะเป็นสามสิบสามตัว
มีแนวความคิดนี้ขึ้นมาแต่ว่าขาด เรื่องงบประมาณ
สามสิบสามสาวงามรุ่นฟันน้ำนมค่ะ
นะครับขาดเรื่องงบประมาณ ก็เลยได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น
อ่า
ครับในช่วงนี้นะครับก็
มา ขอฝาก
เรียนเชิญทุก
พ่อแม่พี่น้องเฮา
ถ้าพลาด
คนนะครับ
นะครับ
ไปเราจะร้องเพลงตามเขาไหมฮะเนี่ย
สาธุชน
ไปค่ะ
ที่มีโอกาสได้
โอเค
ใจพิธีกรไปเวทีนั้นค่ะ
มาเที่ยวชมงานนมัสการหลวงพ่อทองคำ
อุปการะคุณทุกผู้ทุกคนครับ
ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะนะครับที่
ท่านที่ได้ไป มันอาจจะบ่
จะทำบุญ ดังนั้นนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่ประลัมพิธี
ใหญ่หรือว่าบ่ถูกอกถูกใจของพ่อแม่พี่น้องก็ต้อง ขอนำเรียนนะครับความยิ่งใหญ่ก็คือจิตใจครับ
ขั้นตอนก็ง่ายนิดเดียวนะครับไม่มีอะไรซับซ้อน
น้ำจิตน้ำใจของพ่อแม่พี่น้อง
นะครับเรียนเชิญนะครับ
ครับที่ได้มาเสียสละ
ก็ท่านมาที่ ดอกไม้สดนะครับ
ร่วมกันในครั้งนี้นะครับ
ท่านก็สามารถที่จะบูชา
จังใดก็ เขาก็จะไป
ดอกไม้สดนะครับด้วยปัจจัยของท่านนะครับที่ไม่ได้กำหนดราคา
ขอเชิญน้องควายพ่อพันธุ์น้องควายแสนรู้นะคะแล้วก็ควายสวยงามที่ได้ผ่านการประกวดแต่ละรุ่นที่นำมาโชว์
เอาตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ สิบบาทนะครับหยอดลง
มาอยู่สนามฝั่งซ้ายมือพิธีกรได้เลยนะคะ
สิบบาทโต๊ะดอกไม้สดนะครับ แล้วท่านก็จะเห็นตัวใหญ่
เข้าสนามได้เลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องกะทิน้องกะปิแสนรู้สวัสดีได้ด้วย
ลงด้วยน้อยสังฆทานและดอกไม้สด
อนาคตต่อไปนะครับดังนั้นก็
ตั้งแถวนะครับเวียนรอบองค์หลวงพ่อทองคำ
ถือได้ว่าพ่อแม่พี่น้องก็ได้มีส่วนร่วมในการสร้าง
สามรอบนะครับ ด้วยการ
นะครับสร้างสำนักงานของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านคือกัน
ภาวนาในใจนะครับรอบที่หนึ่งก็ภาวนาคำว่าพุทโธ
นะครับถึงว่าท่านจะบ่ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านบ่ได้เป็นกำนัน
พุทโธพุทโธไปเรื่อย
บ่ได้เป็นผู้ซอยเป็นประชาชนเป็นราษฎรก็
รอบที่สองนะครับก็ภาวนาในใจนะครับว่าธัมโมธัมโมธัมโมไปเรื่อย
มีส่วนร่วมในการสร้างสำนักงาน คือกันนะครับ
และรอบที่สามนะครับก็ภาวนา
ครับดังนั้นก็ขอเชิญนะครับเด้อนะครับขอเชิญครับ
คำว่า สังโฆสังโฆสังโฆนะครับเมื่อ
หัวหน้าส่วนราชการต่างๆองค์กรองค์กลุ่มพลังมวลชนต่างๆอยากจะสนับสนุน
ครบสามรอบแล้วก็
เชิญ
ช่วย
วาง
น้อง
เหลือ
ลงด้วยน้อยสังฆทาน
ควายสวยงาม
ในเรื่องงบประมาณ
และดอกไม้สด
น้องควายแสนรู้
ต่อหน้าองค์หลวงพ่อ
สนับสนุนในเรื่อง
น้องควายพ่อ
ทองคำนะครับ
งบประมาณ
พันธุ์นะคะ
และหลังจากนั้น
ให้กับชมรม
ที่นำมาโชว์นะคะ
ท่านก็กล่าวคำบูชา
กำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอทุ่งฝนเพื่อ
เข้าสู่สนามฝั่งซ้ายมือ
องค์หลวงพ่อทองคำนะครับ
ไปจัดซื้อ
พิธีกรได้เลยนะ
ซึ่ง
จัดหา
แค่นี้แล้วนะครับ
คะ
อุปกรณ์เขาชมรมเขา
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเข่ง
หน้า
สำนักงาน
ค่ะเจ้าเข่ง
หลวงพ่อทองคำนะครับท่านก็กล่าวคำ
ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับ
จาก
สวดอธิษฐานขอพร
สามารถบริจาคได้นะครับหรือว่าผู้อยากจับสลาก
เจ้าเข่งนะคะตัวนี้ก็ไปที่งาน
ต่อองค์หลวงพ่อทองคำได้
ไอ้ด้วย
กระบือแห่งชาติมาแล้วนะคะ
ตาม
เจตนาดีกะบ่เป็นหยัง
สิ่งที่ท่าน
เจ้า
นะครับ
นึกฝัน
เอกมงคลค่ะเจ้าเอกมงคลของพี่
นะครับ นึกฝันในสิ่งที่ชอบประกอบกระทำ
มาแล้วนะคะคนจูงหล่อ
ครับวันนี้ก็เป็นมือที่
เหล่านั้นนะครับที่
เลย
สองครับมือที่สองครับสำหรับกิจกรรมของเรา
ท่านขอไว้ก็จะสัมฤทธิ์ผล นะครับในเร็ว
เจ้าของอยู่
นะครับ
วันด้วย
สนามนี้นะคะตอนนี้เอกมงคลโชว์
งานการนมัสการหลวงพ่อ
บารมี
ที่
ทองคำ
นะครับขององค์หลวง
ฝั่งซ้ายมือ
นะครับจาก
พ่อทองคำก็
พิธีกร
นมัสการหลวง
จะหนุน
นะคะ
พ่อทองคำแล้วนะครับก็
นำ ส่งผลให้ทุกท่านนั้นมี
สี
มี
ความสุข
เลี่ยงๆมา
ผสม
มี
ทางพี่
จริง
ความเจริญ
ละครับทางสอยดาว
มีอะไรสามารถ
ก้าวหน้านะครับ
กากุศล
ติดต่อ
ประสบความ
นะครับ
เจ้าของควายได้เลยค่ะ
สำเร็จใน ชาติ ซึ่งองค์หลวงพ่อทองคำนี้นะครับก็
ทยอยกันมาละนะครับ
โดดเด่นมากนะ
ดังนั้น
ทางด้านพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ส่งเสริมให้นะครับผู้ที่ใฝ่ในบุญนะครับ
นะครับ
ชาวพุทธของเรานั้นนะครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันครับ
มีตัว
ได้ประสบความ
คนละสิบ
ไหนอีกเอ
สำเร็จเมื่อ
บาทเก้าบาทนะครับสิบบาทเก้า
่ย
มากราบ
บาทบัตรละ
น้อง
ไหว้
ยี่สิบ
กะทิ
ขอพร
บาท
น้อง
นะครับ
ครับบัตรละยี่สิบ
กะปินะ
บูชา
บาท
คะ
บุญญา
ซื้อร้อย
จากรุ่ง
บารมีขององค์หลวงพ่อ
บาทได้ตั้งห้าใบพุ่นอ่ะ
รุ่งอรุณฟาร์มค่ะ
ทองคำนะครับมาณตอนนั้นแล้ว
เออหาใช้ได้อ้าวตบมือจังที่ดีใจได้อย่างน้อบาทนี่
นะครับและวันนี้ก็เช่นกันนะครับ ทุกท่านนั้นถือว่าเป็นโอกาสดี
และน้องกันตึงค่ะของพี่ธนะนะคะเจ้าบิ๊กบอสค่ะของ
เป็นมงคลแก่ชีวิตนะครับ
เดี๋ยว
พี่เพชรผสมศรีค่ะ
ของตัวท่านเองและครอบครัว
สุดหล่อนะคะสุดหล่อ
ที่ได้มีโอกาสนะครับมากราบตัวเอง
ว่าท่านกรรมการผู้เพิ่นตัดสิน
มาสัมผัสกับ
ขอแสดงความยินดี
เรื่อง
บรรยากาศ
ด้วยนะค
และ
ควาย
ะ
วิธีการนะครับในการทำบุญ
นะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ต้อง
นี่รางวัล
ว่าทำ
ประชาสัมพันธ์
ชมเชย
อย่างไรบ้าง
ให้พ่อแม่พี่น้อง
ค่ะเป็นควาย
นะครับ
มาเลย
พื้น
เพราะฉะนั้น
รับทราบ
เมืองอำเภอทุ่งฝนค่ะ
ก็ จะเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่
นะครับเด้อ
สวยงามไม่แพ้กันเลยนะโคตรค่ะ
ในวันข้างหน้า ก้าวสู่ระดับ
พี่ฝ่ายสอยดาวการกุศลครับ
ความสำเร็จที่สูงสุดนะครับก็คืออยากจะพัฒนาพันธุ์ควายไทยของเรา
นะครับสอยดาวการกุศลในครั้งนี้ นะครับเป็นวันที่สองนะครับอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ไปสู่ระดับประกวดนะครับซึ่งทราบว่า
นะครับเด้อนะครับขอกราบเรียน
ราคาควายนั้น
ขอแสดง
เชิญนะ
นะครับ
ความยินดีด้วยนะ
ครับบัตรละยี่สิบ
เป็นหลักล้านเลย
คะรอง
บาทครับ
ทีเดียว
สิบบาท
ชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
เราก็ไม่เคยได้ยิน
ครับผม
บัตรละยี่สิบบาทแค่นั้นเองนะ
นะครับก็ ตื่น
ขอบคุณ
ครับรางวัล
เต้น
ครับรางวัล
ใหญ่ก็ยัง
นะครับกับ
ต่อไป
มีอยู่
ราคานี้ตื่นเต้น
ให้รางวัลชนะเลิศครับได้แก่
จักรยานก็ยัง
กับข่าวนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้
ควายชื่อน้องฟ้า
พัดลม
ของ
ใส
ยังอยู่
เรานั้น
ใช่ไหมฮะ
เป็น
ฟ้า
นะครับได้มี
โหล
ใสค่ะของคุณบุญน้อม
โอกาสได้ ต้อนรับนะครับ
เป็นโหล
มิ่งคำมีค่
ได้สัมผัสกับ
กระติกน้ำ
ะ
บรรยากาศสด
มันก็ยังอยู่อีกเป็นโหลคือกัน
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ๆ ควายนะครับที่นำมารวมตัวกันนับร้อยตัว นะครับโอ้โหเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่มากนะครับเป็นภาพ
มาสองเลยนะคะ
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของอำเภอทุ่งฝนนะครับที่
ไม่ธรรมดาเลย
เกิดภาพเหล่านี้ขึ้น
งานสอยดาวเป็นที่
จริงๆค่ะควาย
ก็
ลวงแท้
พื้นเมืองอำเภอทุ่งฝนค่ะก็สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ
คงจะได้จดจำและบันทึกกันไปอีกนานแสนนาน และเชื่อเหลือเกินว่านะครับโครงการดีๆแบบ
ยินดีด้วยนะครับกับผู้ที่ได้รับรางวัล
สอย
นี้
ต่างๆนะครับ
ดาวผู้ประกวด
คงจะมีการต่อยอด
เป็นการเสี่ยงโชคกันนะครับเสี่ยงดวง
แน่นอนนะครับคงจะไม่
อยู่นี่ไม่ได้ประกวด
ยกสลาก
จากแค่
แม่
ยกไห
ปีเดียวแล้ว
นะคะลูกหิวนมมา
ทองคำ
หาย
ลูกไปกิน
นะครับ
นะครับ
นมก่อน
ยกไห
เพราะฉะนั้น
เด้อ
ทองคำบัตรละยี่สิบบาทครับพี่น้อง
ในปีต่อๆไป เชื่อเหลือเกินว่านะครับการจัด
เออแต่พี่น้อง
มาทีมงานมาทีม
งานระดับ
สนใจ
งาน
นี้
มาทีมงานนึก
จักรยานคันละ
อย่างนี้นะครับคง
ว่าประกวดแพะ
ยี่สิบบาท
เกิดขึ้น
นะคะ
โอ้หาใช้ได้เนาะ
แน่นอน
โอเค
ก็จะมีความยิ่งใหญ่นะครับ
โอ๊ยแต่หากเดี๋ยวพิธีกรเสีย
ผ้าห่มผืนละยี่สิบบาท
พัฒนาขึ้นไป
ลงไปอุ้ม
เผือ
เรื่อยๆ
แล้วค่ะ
บักไง
นะครับเพราะฉะนั้นก็
กลุ่มหนึ่งตั้งหลาย
อ่าเดี๋ยวให้
โปรดติดตาม
คน
กรรมการสามท่านได้ทำการตัดสินนะครับ
นะครับรอติดตามอำเภอทุ่งฝนของเราเด้อ
ไม่ทราบว่าดูครบสามสิบสามตัวหรือเปล่า
ขอกราบเชิญครับพี่น้องนะครับมา
รอฟังข่าวดี
นะฮะ
ร่วม
จากพ่อบ้าน
ครบกันหรือยัง
สนับสนุนนะครับ
พ่อเมืองนะครับท่าน
อาจจะครบแล้วล่ะ
มาร่วม
ครบ
กำธร
นะฮะ
สนับสนุน
แล้วค่ะครบ
วิเชษฐพงศ์
ของรางวัลสอยดาว
แล้วกำลังรวมคะแนน
นะครับนายอำเภอ
ของเรา
อ่า
ค่ะว่าตัวไหนได้รับรางวัลนะคะ
ทุ่งฝน นะครับเป็นผู้
อ่า
มีวิสัยทัศน์นะครับกว้างไกล
เกิดไหมครับ
ที่จะ
ครับ
ยกระดับพัฒนาอำเภอทุ่งฝนของเราเพื่อเปิดสู่สากลนะครับให้เป็นที่
สามสิบสองตัว พวกรับรางวัล ตัวผู้ครับ
รับรู้นะครับ
ตัวผู้เสร็จแล้ว
เปิดเพลงเลยค่ะ
อำเภอทุ่งฝนของเราอย่างกว้างขวาง
อันนี้ตัวเมียฟันน้ำนมครับ
นี่คือ วิสัยทัศน์ของผู้นำนะครับพ่อบ้านพ่อเมืองของเรา
ไม่น่าเกินสองปีสี่เดือน
ขอในโอกาสนี้ก็ท่านปลัด
ท่าน กำธรวิเชษฐพงศ์นะครับฝาก
ถ้าเกินนี้มัน
ปลัด
ชื่อ
มันฟัน
อยู่ก็
นี้เอา
ออกแล้วฟัน
มา
ไว้ด้วย
แท้ออก
เยี่ยมเยียนนะครับมาเยี่ยมเยียนของทีมงานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ได้
นะครับ เพราะว่า นับตั้งแต่ท่าน มารับราชการนะครับที่อำเภอทุ่งฝนของเรานั้น
ทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับปฏิบัติราชการกันที่นี่
ก็ได้มีบุญนะครับร่วมกับท่านปลัดนะครับ
สำนักงาน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านว่าจังสิล่ะ
ตอนนี้ท่านก็กำลังทำสมาธินะครับเพื่อที่จะเวียน
นะครับ บ่ยังบ่อายดอกมื้อนี้นะขอน้ำพี่น้ำน้องนี่แหละครับกติขอซื่อๆกันนะอายขอเนาะขอหลายเทื่อหลายที่แล้วก็ได้
เป็นกล้วยน้อยบังสุกุลซึ่งเป็นเครื่อง บูชา องค์หลวงพ่อทองคำอยู่นะครับ ฉะนั้น
งานน้อยงานใหญ่ก็ขออยู่นี่แหละ
ขอให้ทางผู้ช่วยนะครับบันทึกภาพ
เนี่ย
เลยได้สรรหารางวัลมาให้มาแลกเปลี่ยน
เก็บภาพของท่านปลัดให้ด้วยนะครับ
น้ำเพชรนะครับ
กัน
น้ำเพชร
ก็นับว่า
มาแลกเปลี่ยนกันพี่น้องก็บ่ต้องไปว่าโอ้ย
เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับที่
เอาโซ่โซ่ไหม
น้อย
ท่านปลัด
ยกยก
ของรางวัลมันน้อยแต่ว่า
นะครับไม่ทอดทิ้ง ท่านจะพยายามนะครับเวียน
จิตใจครับจิตใจของพี่น้อง
มันพันเจอนี่
ไปดูไป
หลาย
มันไม่ช่างนี่เด้อ
กำกับนะครับทุกจุด
ทุกท่าน น้ำจิตน้ำใจของ
ตลอดงานนะครับก็
การทำงานนะครับของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเรา
เป็นความที่ท่านใส่ใจนะครับในทุกๆจุด
นะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับสรรหารางวัล
และให้ความสำคัญ
น้ำยาล้างจานบอกคุณแม่ต้อง
เขาได้หลังเขาได้หลัง
โดยเฉพาะจุดตรงนี้นะ
หลายคนที่ล้าง
เขาได้หลัง
ครับเป็นจุดที่
จานเองไม่ได้ใช้น้ำยาล้าง
ไฮไลท์นะครับเป็นไฮไลท์ของงานนมัสการหลวงพ่อทองคำนะครับ
คุณแม่ครับ
เขาได้หลังตัวนี้มี
เป็นจุดที่
ขอบคุณหลาย
แต่โคมหมด
ทุกคน
นะครับที่ได้มาสนับสนุนลูกหลานเฮานะครับ
มีใจเป็นศูนย์รวมกันมาที่นี่นะครับ ขอประชาสัมพันธ์ และแจ้งให้ทราบว่า
ใส่ตัวใดเจ็ดแสนเดี๋ยวนี้
ทำไม บรรพบุรุษถึงได้ พาเอาต้นสนทองคำ
ไว้ราคาเจ็ดแสนบ่ธรรมดาเด้อ
มาเป็นเครื่องสักการะ
ตามเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์นี่
มาเป็น
ขาล้านก็บ่เป็นธรรมดา
ขอพรนะครับของหลวงพ่อทองคำ
จังไดกับเบิ้ง
เพราะว่ามีความ
ประกวดควายแล้วก็มาแวะทั้งสอยดาวนะครับ
เล่าขานต่อกันมาเรื่อยๆ
เจ็ดแสน
ทั้งสอยดาวหรือว่าผู้ที่เพิ่งจะผ่านการจุดคัดกรองเข้ามาเพิ่งจะเดินทางมาฮอด
นะครับ ว่า ตรงนี้นอกจากหลวงพ่อทองคำแล้วก็มาเสี่ยงเซียมซีนะครับ
มาแวะจุดสอยดาวนะครับ
ให้นอนอ่อนแอบ่อยนะ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับนั่นแหละเพิ่นตู้ดีเห็นบ่เออเมียก็จะให้มาอีกแล้วมื้อแรงจังหน่อยเท่าไปอีกเท่าว่าซั่น
นะลูก นี่ กางมุ้งให้บ่ลวดบ่ ตรงกลางแหมเพราะว่าย้ายไปเบิ่งอยู่ขอนแก่นเพิ่นเฮ็ดมุ้งลวดให้แหม
ขอเชิญครับขอเชิญครับนะครับเอ่อ
มีฮอดเอาอนุบาล
เป็นในส่วนของชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอทุ่งฝนทั้งสามสิบเจ็ดหมู่บ้านแต่มา
ให้พร้อม
กลางดัง
เป็นมา
แต่ใจ
เคี้ยวอ่ะ
ร่วม
โตนหัวหน้าหน่อยเนาะ
บ่เพิ่นมีมุ้งลวดให้ตัวยามบ่ยาม
สั่งไม่ได้อีกสั่งหกปลา
ในมาเป็นขบวนกัน
มีอาการนี่เพิ่นสิเอาเข้าห้องแอร์และอนุบาลไว้
โอ้ยจะเป็น โลกบาปเนี่ยกูแท้
ผู้ใหญ่บ้าน
ตามย้าย
นะครับ
สั่งไป
ไปเบิ่งอยู่ขอนแก่นดอกหว่า
ร้อยสี่สิบแปดคนครับชมรม
สั่งจักสามรอบบ่พอบ่เด้อครู
ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแต่ว่าขาดพนักงานขาดพนักงานความ
อยากให้แน่ใจนะครับอยากให้แน่ใจมาเสียง
นะครับ การบริการพี่น้องประชาชนนะครับ
ม่อนม่อน
ไม่จะพากันไปได้จะได้มอบจะได้มอบจักรยานอยู่เรื่อง
ม่อน ม่อน นั่นตัวนั้นบ่ ฮะใครก่อน ฮะ
อันใดราคาล้านนะ
บัตรละยี่สิบบาทครับพี่น้องบัตรละยี่สิบ
บ่เคยไปนำกันตะกี้
ฮะ
บาทนะครับราคากันเองง่ายครับ
อันราคาล้านเพิ่นเอาไปเบิดแล้วหวะ ประกวดไป
คือร้อยหนึ่งที่ได้ตั้งห้าบาทคนหาใช้ได้เนาะ
อ๋อยังน้อยยังใหญ่บ่ทันได้มาแม่นบ่
ครับซื้อร้อยหนึ่งได้ตั้งห้าบาทเอาขอเชิญครับบัตรละยี่สิบบาทนะครับของรางวัลมีมากมายหลายอย่างนะครับของรางวัลมีมากมายหลายอย่าง
กล้วยใหญ่เขาสิประกวดอยู่พุ่นครับ แม่
เบิ่งเปิดเบิ่ง
ที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้
ตัวกล้วยใหญ่เขาเขาโซ่อยู่พุ่นครับ
ร่วมชิงโชคได้ร่วมสนุกสนานกันนะครับ
ในระหว่างรอผลของ
เอาเขาเจ้า
ในค่ำคืนนี้
ท่าน
บ่มาโซนี่หว่า
นะครับ
คณะกรรมการนะคะเรามาดูควายโชว์ฝั่งนี้ค่ะ
บ่ครับ โซ่อยู่พุ่น กล้วยพ่อพันธุ์หลัก